สวัสดีพี่น้องสวัสดีอีกครั้งครับ วันนี้เรามาสูบน้ำหลังจากที่เราได้ทำการ ปิดคันกั้นน้ำแล้วก็สูบน้ำแล้วครับมาดูปลาครับว่ามีไหม ตอนนี้ทีมงานเราก็ <laughs> จอดซ่อมก่อนนะครับ แมคโครล้อก็ แคเรียหักครับเดี๋ยวจอดซ่อมก่อนค่อย ลงงานต่อครับบ่อแห่งนี้ครับ เอาเดี๋ยวเรามาดูอาจารย์ชิดครับ ควบ คูโบต้า ยู สามห้าครับตัวนี้ ดูดิว่ามีปลาไหม โอ้ใช้เครื่องสูบน้ำ ท่อซิ่งเสี่ยนุ้ย โอ้สูบทั้งสระได้เลยครับ โอ้ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีปลาไหม <laughs> โอ้เลนครับเลน เอาไหลมาเรื่อยๆ มาดูว่าจะมีปลาเยอะหรือเปล่านะ โอ้ยปลาปลา ปลาอะไรเนี่ย ว่ายมาแล้ว มีปลาไหมนี่ ไหนโอ้นี่ปลานี่
นี่ปลาดุก
ปลาดุกปลาดุกครับ โอ้
ไม่มีเด็กๆมาเลยเนาะ
เด็กๆไปเรียนหมดแล้ว
ครับ นี่ตัวนึงโน่น
โอ้ย มันจะไปแล้ว ดีครับ แล้วใครจะจับอ่ะ ปลาน่าจะเยอะไหมเนี่ย
ครับ
ปลาเยอะไหม
เยอะ
ก็ไม่มีใครมาจับอ่ะ ปลาไหลเหรอ มีปลาไหลเปล่า โอ้ปลาเพียบเลยครับ ทำไงจะจับปลาได้อะ เพื่อน เอาเราไปสูตร สูตรการจับปลา นะครับ จับปลาก่อน อื้อ เอาตัว นี่ตัวใหญ่ครับ โอ้โห ทะเลเลยครับ อืมโอ้ ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง ได้เมนูแล้ววันนี้ อันนี้ปลาอะไรปลาดุกเปล่า อันนี้ปลาดุก โอ้อย่าให้บาดมือนะครับ ไปแล้ว ไม่เคยจับปลานะ เออ
จับได้ไหม
จับไม่เป็น
มาเดี๋ยวผมจับให้
ไม่เคยจับปลาครับ ต้องขออภัยด้วย โอ้ย พอให้ทำยังมั้ง มีอีกไหมนี่
มี มันเยอะหน่อย
ก็เปิดทำทางน้ำมันไหลลงหน่อยเนาะ
ครับ แล้วจะปิดเครื่องเลยก็ได้
นั่นแหละ
ครับ มีเด็กๆมาจับปลาให้เลย
เออ เด็กๆก็ไม่มาเหรอ ปลาเยอะมากครับ ได้แล้ว สี่สามสี่ตัว ปลามาจับปลาแล้ว นู่นครับเห็นแล้ว เห็นแล้วครับนู่น อุ้ยนั่นอีกตัว โอ้ย ชาวบ้านแถวนี้ไปไหนหมดครับ ปลาเยอะมากครับนี่ ยังไม่มีใครจับเดี๋ยวให้แมคโครตัก ลงตักลงก่อนนี่ โอ้โคลน อ่ะให้แมคโครวิทย์ก่อน เครื่องสูบน้ำ สองตัวครับตัวเล็กกับตัวใหญ่ ใช้สูบน้ำ บ่อสบายๆครับ เอา เอฟ ซี ที่เข้ามา มาดูมาชมนะครับยังไงก็ฝาก ก็ฝากกดติดตามกันด้วย มาดูทีมงานของเรากำลังวิทน้ำจับปลาครับ ฝากขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามรับชมครับตอนนี้ก็น้ำแห้งแล้วนะ น้ำแห้งเสร็จแล้วก็จะทำการขุดแล้วทีนี้นะครับโอเคครับผมฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม